ก่อนจะรู้จักประชาคม ASEAN เรามารู้จักกับ ASEAN กันก่อน ASEAN หรือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ โดยประเทศผู้ก่อตั้ง ASEAN คือ ไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และสิงคโปร์ ประเทศต่อมาที่เข้าร่วมในกลุ่ม ASEAN คือบรูไนดารุสลาม ตามมาด้วยเวียดนาม พม่า ลาว และประเทศสุดท้ายคือกัมพูชา ปัจจุบัน ASEAN มีสมาชิกทั้งหมด สิบ ประเทศ ASEAN ก่อตั้งเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่าง สิบ ประเทศในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ การเมือง และสังคม ประชาคม ASEAN หรือ เอ ซี อี ก่อตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เริ่มแรกเพื่อสร้างสันติภาพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อันนำมาซึ่งเสถียรภาพทางการเมือง และความเจริญก้าวหน้าทางเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม และเมื่อการค้าระหว่างประเทศในโลกมีแนวโน้มกีดกันทางการค้ารุนแรงขึ้น ทำให้ ASEAN ได้หันมามุ่งเน้นกระชับและขยายความร่วมมือทางเศรษฐกิจการค้าระหว่างกันมากขึ้น โดยพัฒนาให้ทั้ง สิบ ประเทศ เป็นตลาดและฐานการผลิตเดียวกัน รวมถึงกฎระเบียบในการซื้อขาย การขจัดมาตรการข้อกีดกันต่างๆ และมีมาตรการอำนวยความสะดวกทางการค้า อีกทั้งสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจอย่างเสมอภาค ประชาคม ASEAN มีสามเสาหลักคือ ประชาคมเศรษฐกิจ ASEAN ประชาคมความมั่นคง ASEAN และประชาคมสังคมและวัฒนธรรม แน่นอนว่าการที่ประเทศไทยเข้าเป็นส่วนหนึ่งของ ASEAN แล้ว การที่เราอาศัยอยู่ในประเทศไทย ต้องมีผลกระทบมาสู่เราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องใกล้ตัวเช่น เรื่องเศรษฐกิจ ค้าขาย การอยู่การกิน การทำงาน และการศึกษา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำถามเกี่ยวกับ ASEAN ที่เกี่ยวข้องกับพวกเรามีอะไรบ้าง และคำตอบของแต่ละคำถามคืออะไร หนึ่งในเสาหลักของประชาคม ASEAN คือเสาหลักด้านเศรษฐกิจ ซึ่งมีผลกระทบต่อประชาชนทุกคน เนื่องจากเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการอยู่ กิน ไม่ว่าจะเป็นราคาของสินค้า ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคหรือบริโภค หลังจากเกิดประชาคม ASEAN แล้ว สิ่งหนึ่งที่เป็นคำถามที่หลายคนคงอยากรู้คือ ทิศทางของราคาจะเป็นเช่นไร เราจะใช้สินค้า อาหารและบริการต่างๆ ในราคาที่ถูกลง เพราะที่ผ่านมาการเก็บภาษีและการกำหนดโควต้าในการนำเข้าทำให้ราคาสินค้าและพืชผลทางการเกษตรของเราราคาสูงกว่าประเทศเพื่อนบ้าน เช่น อุตสาหกรรมพวกน้ำมันพืช เสื้อผ้า สิ่งทอ ซึ่งหลายประเทศใน ASEAN ทำได้ดีกว่าและราคาถูกกว่าเรามากๆ สินค้าเหล่านี้จะถูกนำมาขายในราคาที่ต่ำกว่า ของใช้เสื้อผ้าทั่วๆไปก็จะมีราคาถูกลง แล้วเราจะต้องเตรียมรับมืออย่างไร ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหวของรัฐ เกี่ยวกับข้อตกลงและข้อกำหนดต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประชาคม ASEAN โดยเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับตนเอง วิถีชีวิต การอยู่ การกิน ในฐานะที่ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม ประเทศ ASEAN โดยรอบนั้นก็เป็นประเทศเกษตรกรรมเช่นเดียวกัน เกษตรกรไทยจึงควรให้ความสนใจเกี่ยวกับประชาคม ASEAN ว่า เมื่อเกิดประชาคม ASEAN แล้ว มีผลกระทบอย่างไรเกี่ยวกับราคาสินค้าเกษตร ผลผลิต และแนวโน้มของตลาด พืชผลทางการเกษตร จะมีการส่งออกและนำเข้าในกลุ่มประเทศสมาชิกเพิ่มขึ้น รายการสินค้าทางการเกษตรจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามความต้องการของภูมิภาคนี้ เช่น ผักผลไม้ที่เรามีการส่งออกเพิ่มขึ้น ก็จะทำให้ราคาผักผลไม้ประเภทนั้นมีราคาสูงขึ้น แต่จะมีอาหารและผลไม้ราคาถูกมากมายจากประเทศเพื่อนบ้าน เข้ามาขายในราคาต่ำกว่าที่เราเคยซื้อ เช่น ปลา เสื้อผ้า เฟอร์นิเจอร์ พืชผักต่างๆ นั่นคือเราจะทำมาค้าขายกับ ASEAN มากขึ้น เพราะการไม่มีภาษีนำเข้า ทำให้บรรดาผู้ผลิตของเราที่เคยนำเข้าวัตถุดิบจากประเทศอื่นๆ ซึ่งต้องเสียภาษี หันมาซื้อของจากประเทศสมาชิกเพื่อต้นทุนที่ต่ำกว่า เพราะการไม่มีภาษีในการส่งออก ทำให้เรามุ่งเน้นในการขายสินค้าให้กับกลุ่มประเทศ ASEAN นี่เป็นโอกาสของไทยในการเปลี่ยนเป้าหมายจากเดิมที่เน้นส่งออกไปยังอเมริกาและยุโรป แล้วเราจะต้องเตรียมตัวรับมืออย่างไร เกษตรกรควรปรับแนวคิด ใส่ใจในการผลิตเพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพมากขึ้น ศึกษาเทคโนโลยีหรือวิธีที่ใช้ในการลดต้นทุน ติดตามข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรที่ตนเองกำลังผลิตอยู่ ทั้งในระดับประเทศและระดับโลก ในการเปิดประชาคม ASEAN หลายฝ่าย โดยเฉพาะผู้ที่ประกอบอาชีพแรงงาน กังวลว่าหลังจากการเปิดประชาคม ASEAN แล้ว จะมีการเคลื่อนย้ายแรงงานเสรี จะทำให้แรงงานไทยที่มีอัตราค่าจ้างสูงกว่าแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านจะตกงาน เพราะนายจ้างจะหันไปจ้างแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านที่มีค่าแรงถูกกว่าแทน ปัญหานี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ และเราจะรับมืออย่างไร ในช่วงแรกของการเป็นประชาคม ASEAN ได้อนุญาตให้มีการเคลื่อนย้ายแรงงานได้เจ็ดอาชีพ คือ วิศวกรรม การสำรวจ สถาปัตยกรรม แพทย์ ทันตแพทย์ พยาบาล นักบัญชี ส่วนอาชีพอื่นๆ คงต้องรอไปก่อนสักระยะเวลาหนึ่ง การที่แรงงานสามารถเคลื่อนย้ายแรงงานเสรี ไม่ได้แปลว่าแรงงานไทยจะเสียประโยชน์เพราะแรงงานต่างชาติแต่ฝ่ายเดียว เพราะนั่นหมายความว่าแรงงานไทยก็สามารถเดินทางไปทำงานยังต่างประเทศได้เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะประเทศที่มีอัตราค่าจ้างสูงกว่าประเทศไทยได้อีกด้วย แล้วเราจะรับมืออย่างไร หลังจากการเกิดประชาคม ASEAN แล้ว แนวโน้มในการเคลื่อนย้ายแรงงานต่อจากเจ็ดอาชีพขั้นต้น คือแรงงานมีฝีมือ ดังนั้นแรงงานไทยไม่ควรนิ่งนอนใจ ควรเข้าไปรับการอบรมเพื่อเพิ่มศักยภาพให้เป็นแรงงานมีฝีมือ เพื่อสร้างโอกาสในการทำงาน ทำให้ได้รับค่าตอบแทนที่สูงขึ้น หรืออาจเดินทางไปทำงานยังต่างประเทศ และอย่าลืมติดตามข่าวสาร การเคลื่อนไหวเกี่ยวกับประชาคม ASEAN โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับแนวโน้มการเคลื่อนไหวต่างๆของแรงงาน หนึ่งในเสาหลักของประชาคม ASEAN คือเสาหลักเรื่องสังคมและวัฒนธรรม โดยส่วนสำคัญของเสาหลักนี้คือเรื่องการศึกษา เพราะการศึกษาคือพื้นฐานของความรู้ของเยาวชนในชาติ และในอนาคตเราอาจมีนักเรียนจากเพื่อนบ้านเข้ามาเรียนในประเทศไทย หรือนักเรียนในประเทศไทยได้เข้าไปเรียนยังประเทศเพื่อนบ้านได้ง่ายและสะดวกขึ้น เยาวชนจึงต้องมีการศึกษาเกี่ยวกับ ASEAN เพิ่มเติมสิ่งที่น้องๆนักเรียนต้องปรับตัวและเตรียมตัว ในฐานะที่เป็นนักเรียน การที่ประเทศไทยได้เข้าสู่ประชาคม ASEAN นั้น กระทรวงศึกษาธิการได้เพิ่มหลักสูตร ASEAN ศึกษา เพื่อให้น้องๆได้เข้าใจเรื่อง ASEAN เข้าใจประเทศเพื่อนบ้าน และในด้านภาษา โดยเฉพาะภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นภาษากลางของ ASEAN โดยกระทรวงศึกษาธิการได้ตั้งเป้าหมายว่า ให้นักเรียนที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่หกสามารถสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษได้ รวมถึงจะต้องใช้ภาษาอังกฤษในการค้นคว้าหาความรู้จากอินเทอร์เน็ต และสื่อการเรียนรู้ที่มีความหลากหลายมากขึ้น สิ่งที่น้องๆต้องเตรียมพร้อม คือการเตรียมทำความรู้จักกับประเทศต่างๆใน ASEAN สิ่งแรกเลยคือภาษาอังกฤษ ดังที่ได้บอกไปแล้ว ASEAN ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลาง ดังนั้นใครที่ถนัดภาษาอังกฤษก็จะมีโอกาสมากกว่าในการทำงาน หรือการศึกษาต่อยังต่างประเทศ รวมทั้งการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ สามารถสื่อสารแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน และต้องติดตามความเคลื่อนไหวใหม่ๆของประชาคม ASEAN อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับการศึกษา จะเห็นได้ว่าการเกิดประชาคม ASEAN เป็นเรื่องใกล้ตัว ที่ในปัจจุบันหลายคนอาจมองดูว่าไกลตัว แต่เมื่อเกิดเป็นประชาคม ASEAN แล้ว แน่นอนว่าจะต้องมีผลกระทบต่อวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ ปากท้องของคนไทยทุกคน ถ้าเราไม่เตรียมตัวรับมือ อย่างไรก็ตาม ประชาคม ASEAN ก่อตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุน ให้ความร่วมมือและช่วยเหลือชาติต่างๆในประชาคม หาใช่การแข่งขัน เราจึงควรเข้าใจและเคารพความคิดเห็น ความเชื่อและวิถีชีวิตที่แตกต่างและหลากหลาย โดยที่มีความภูมิใจในความเป็นไทย รวมถึงการมีจิตสำนึกร่วมในการเป็นสมาชิกที่ดีของสังคมไทย ประชาคม ASEAN และสังคมโลก